ครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ นี้พามาชมเจ้า เอส ดี แอล จี ครับ
น้องใหม่วนโคก
มีคนมาทดสอบครับ สนใจวะ
สนใจเขาจะเอาเขาเอาตัวเล็กเขาบอกมีหนึ่งสามห้าไหม
ฮะ มีมั้ง
มีมีมีหนึ่งสามห้าเขาว่ามีมี
นี่ก็ลองดูครับ
ผมตอบว่านะ
เฮ้ยมีมีมันหนึ่งสามห้ามีอยู่
มันมีทุกรุ่นไม่ใช่เหรอ
มีบอก
เออยี่ห้อ
โอ้แต่ทำมาละสองร้อยขายลำบากเหมือนกันเลยเว้ย มันย้ายลำบากไหมเนาะ
อืม
หนึ่งสามห้าอันหนึ่งสามห้ากับร้อยยี่แตกต่างกันยังไง
แตกต่างแล้วมันเขาชอบแบบกระทัดรัดเนาะ
แต่ร้อยสี่ร้อยสี่กับร้อยยี่มันก็
หุ่นมันก็สูสีกันเนาะ
อืม
มันได้แค่กัน
ไม่มีร้อยแปดเหรอ สอง
อันนี้ก็ลองดูครับ
แต่ร้อยหกมีอยู่
ร้อยหกสิบมี ที่ขับแต่ก่อนไงร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
เห็นโทรศัพท์พี่บุญไหม
โอ้ ใครจะเห็น
ปังขนาดนี้เราจะเรือบ่
ดึงสโลปเกือบเสร็จแล้วครับ ดินไม่พอ
เนี่ยแป๊บเดียวอะดูอะขนาดปูดึงหักก็ไหนไหม
โน่นตรงนั้นน่ะ น้ำซึมมันก็เลยพัง
นี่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 ดูเริ่มแต่ว่าดินตัวเนี้ยผมว่าไม่แข็งหรอก
แข็งแล้ว ไม่ตรงนั้นเดี๋ยวแก้ใหม่ ตอนเสร็จงานแล้วค่อยแก้ เสร็จไปทำเสร็จตอนนี้ไม่รู้
อ่ะและและที่อาจารย์สนดึงไว้ต้องมาดึงใหม่ไหม
ไม่เสร็จแล้วแค่นั้นเลย
เป็นเอออะไรอะไรวะ
ไว้งั้นเลย
โอ้พี่ที่บ้านเราก็เป็นแบบนี้แหละ เขายังส่งงานผ่านเลย
อ่ะแล้วว่าต้องไปเคลียร์ดินอีกไหมเหรอ
เกียร์ เออตอนนั้นไอ้ดินที่เอาไปเทกองไว้เลย ตอนนั้นมันลงไม่ได้เลย
บ้านไหนบ้านไหนได้สองบอก
หนึ่งหรือสอง
สองเนี่ยสอง
ลงทำไงกับตอนไหนเปิดลงเลยนี่ไง อ๋อแต่เสร็จบุกี้
เออกระดก
ติด
กระดก
ติดตั้งเหงือกติดตั้งฟัน โอ้ติดเต็มเนาะดินติดเต็มพุงกีอ่ะฝนรินมาอีกแล้วครับอย่าตกเด้อพี่น้อง ผมเป็นพี่น้องกับฝนดิ <laughs> เดี๋ยวโทรไปคุยกับ
ไอ้คงคุยแล้ว
<laughs>
ทำงานได้สองสามวันมันตกไปมาเนี่ยก็ได้ทำย่อยเดียว
มันนิ่มมันนิ่ม นิ่มดี นี่ก็ดึงสโลปเกือบเสร็จแล้วครับ
น่าจะเอาตัวเล็กมาลองเนาะ
ฮะ
ประมาณร้อยสามกับสองร้อยร้อยสามห้า
อืม
แรงทำความให้ตัดเลย
เดี๋ยวให้เราดึง slope ตรงนี้ ต่อเลย <laughs> แล้วดึงอะไรนะ
ยังไงดึงยังไง
โอ้ <laughs> เราเราเอาเรื่องแล้ว มีลูกค้ามาสนใจครับ มาลองขอลองดูครับว่ารุ่นนี้ดีไหม
มาไกลครับมาจากพระประชัยครับ
อันนี้มาจากไหน พระพัชชัย อันนี้แค่หมวดธรรมดานะครับ มีหมวด P อีกครับ
อันนี้เขาเรียกหมวดอะไรเฮฟวี่เหรอเออเก๋า
<laughs>
หมวดหมวดเฮฟวี่หมวดอะไรหมวดอะไร
ฮะ
เฮฟวี่หมวดอะไร
G มั้ง
ไอ้เรายังไม่ลองเลยเราอยากลองเนี่ย
เพื่อนมาแล้วครับ
เป็นไงครับ
ขับสบายไหม
น่ามีอยู่แล้วที่หนึ่งหนึ่งสามห้านะมีมา
บอสรู้เรา control มันนิ่มมากเลยนะ นิ่มแบบโอ้
เอาไป
ขับไม่เมื่อยอ่ะ
ลองดูเราเออไฟแดงลองดูแค่ตรงนี้เองถ้าไปลองดู เขาจะได้คลิปเอาคลิปหน่อย เออไปลองดูให้ให้เขาบายจังหน่อย ต้องมีแน่ตัวสัตว์ control ใช่ได้ป้าตัวนี้บอก เนี่ย มันจะมีที่หมุนอยู่ เดี๋ยวตัดไม้เราไป
ถ้าตัวสับมันอีกอย่างหนึ่งดิ
เดี๋ยว ไปแล้วไป เออ
เราอยากลองวะ ลองดูอ่ะ
เออ แค่เราแค่นี้เองเราก็จะทำคลิปเออเราก็อยากจับรถใหม่เป็นกับเขาบ้างเออ
พักผ่อนครับ
ตั้งหมดอะไรให้เขาเนี่ย
หมดอี หมดเฮ็ด
เออหมดแล้วอี
โอ้เหล่าน้อยเอาแล้ว เออ เฮ้ย
อ่าอย่า
โอ้ย เหล่าน้อยลองแล้วครับ นี่ วาสนาขับรถใหม่
เพราะว่าเราได้เก่งนะเป็นทุกอย่างเลยเรา
เป็นเนาะ
เก่งมาก ห่วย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 ไอ้ที่ต้มทำไมล่ะเรา
เฮ้ยเออ ฮึบมือ เออ
แน่นอน เอาเอาหกล้อมาเลยไหม
<laughs>
เอา
นี่โยนกิโตมาครับแจ๋ว
โอ้ยเจ้าที่เทปแน่นอนอ่ะดีเทปอยู่แล้ว
เนี่ยนะ แกขับรถเก่งนะ
แกไม่กี่ของไม่โคเลย
ฝีมือด้วยครับ
แกมีสองร้อยรุ่นห้า
อืม
แกทำระบบใหม่หมดเจ็ดแปดแสนอ่ะเซ็ตอ่ะพร้อมขายอ่ะ
อ๋อ อู้เรา จะหนักเลยเนาะ
ช่างช่างบอกเขาไม่อัดใช่ไหม
<laughs> ปาดดิเท
ห้องเลยนะ คิวเลยนะ
โอ้ รถใหม่ขับสบายเลยแหละ
อย่า ฝีมือแล้วตกงานแล้วเองอ่ะ
<laughs>
เก่งอยู่เหมือนกันเนี่ย วันนี้เราก็อยู่กันสามคน
อ๋อ
ดูเราเราไป
ถึงเวลาก่อน
กี่โมงกันเนี่ย
สี่โมงอะ
ไปทางไหนดีบ้าง
<laughs> เดี๋ยวผมจะกวาดขี้ตมก่อน รถใหม่บิดสบาย
เจอได้คันเขียวอ่ะระเวงหน่อย
<laughs> ตัวนี้ก็ดึง slope จะเสร็จแล้วครับ slope นี่น่าจะอู้ กี่เมตรเนี่ยหนึ่ง
อันนี้อันนี้หนึ่งต่ออะไรเนี่ย
สองสามหนึ่งต่อหนึ่ง
ถ้าหนึ่งต่อสองก็เริ่มไปขึ้นงี้ใช่ไหม
เอียงอีก เนี่ยประมาณนี้แหละหนึ่งสอง เอียง
แล้วหนึ่งต่อสี่ขนาดไหนแบบจะไปอย่างนี้เลยบอก
หนึ่งต่อสี่ก็เดินนี่แหละ โอ้เดินตามเหลาน้อยครับ พาคอยไปใส่
เอ๊ะจะจะทำขึ้นตรงไหนตรงนี้
อืม ไม่จะโกยขี้ตมตัวนี้ ไปนู่น
ว่ายว่ายว่ายมาพี่มาพี่
ไปใส่ละบักนี่ <laughs>
ต้องหาต้องหาที่แข็งอ่ะตรงนี้น่าแข็งอยู่
เฮ้ยเฮ้ยไปใส่ ขุดตรงนี้ออก
ไม่มีจังหวะได้ส่งเลยนะไม่ได้มา
ไม่ตรงนี้มันจะน่วมไง ถ้าเอาน้ำออก ตมนี้ออกสบายเลย
เปิดน้ำ
โอ้เหล่าล่องอย่างเดียวเลย เดินกระจายเลย
เปิดน้ำ ให้น้ำหากัน
<laughs>
มันไม่ไหลไปไหนหรอกพี่น้อง
โอ้เปิดน้ำ
น้ำหากันครับ
ปาด ดูครับคล่องเลยเนาะ ขับรถใหม่นี่คล่องเลยเราอะ นี่ ผมพักครับเมื่อกี้ก็มีคนมาลองครับ ก็เลยถือโอกาสได้มีเวลาถ่ายพอดีเลยครับ
ไม่ไม่ดูแลยากเลยนะ
ขับสบายเนาะ เล่า
นี่เรียกอะไรกำลังมันเลย
<laughs> ยังยัง ยังนี่บิดอีกแล้ว โอ้น้ำเยอะมากเลย
เริ่มเล่นเลยเหงา
ว้าวว้าว
ไอไปลงมาแล้ว โอ้ไม่ได้ยินครับนิ่ม เอ๊ะ
เฮ้ ยทำอะไรอะ
ฮะเจาะบาดาลพี่
ทำอะไร ครับสำหรับทริปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขับสบายไหม
ทำงานไปลุง สบายพี่
เออ นุกกันเนาะ
ครับรถใหม่เนาะ
เออ ครับครับ